ศึกน้ำตาท่วมจอ ขนมศศิกานต์เคลียร์ใจครูเต้ยกลางโหนกระแส ปมรักพัง ลูกคนที่สองและคำว่าไม่มีสมอง เรื่องราวความรักที่เคยอบอุ่นของอดีตคู่รักคนดัง อย่างครูเต้ยอภิวัฒน์และขนมศศิกานต์ กำลังกลายเป็นดราม่าระอุที่ถูกพูดถึงไปทั่วสังคมออนไลน์อีกครั้ง หลังทั้งสองคนตัดสินใจออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกในรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการเปิดเผยถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของความสัมพันธ์ที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน จนกลายเป็นประเด็น Talk of the Town ข้ามวันข้ามคืน แม้ในอดีตทั้งคู่จะเคยแสดงออกว่าเลิกรากันด้วยดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป บาดแผลและความรู้สึกบางอย่าง ที่ไม่เคยถูกพูดออกมาก็เริ่มก่อตัวเป็นความคับข้องใจ จนระเบิดเป็นความขัดแย้งครั้งใหญ่ โดยเฉพาะเมื่อมีคนนอก หรือคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่เคยจบลงไปแล้ว ทำให้ความสงบที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้น กลับกลายเป็นศึกครั้งใหม่ที่สั่นสะเทือนทั้งสองครอบครัว ในรายการครูเต้ยเปิดใจว่า